เฮ้ยหมูวิ่งหนีเลยเราวิ่งมา เฮ้ยมานี่ดิ โอเค ผมไม่ได้อยู่ในเกม Minecraft แล้วผมก็จะมา เล่น Minecraft แล้วผมก็ได้ไปเล่นนอกรอบไปสักพักหนึ่งแล้วนะผมก็โอเคผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เวอร์ชัน 1.0.5 นะผม โอเค frame rate นี่ต่ำมากนะผมเพิ่งรู้นะว่าเราเป็นไซตามะนะก็ไม่ต้อง craft ดาบครับ ตีตัวไหนทุกตัวตายหมดครับด้วยมือเรา ครั้งเดียวเท่านั้นโอเคผมก็ได้ emerald มา1อันแล้วก็เหล็กมา ประมาณนั้นนะผมโอเค ผมก็ได้ไปลงเหมืองมานะผม โอเคผมไม่ได้โกงนะอันนี้พูดจริงนะ โอเค เดี๋ยวเราเผาเนื้อไว้ก่อนนะครับ เผื่อเราหิวนะผมโอเควันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะผมก็จะมาสร้างบ้านนะผมโอเค ต่อเติมบ้านเล็กน้อยนะผม โอเค เราจะทำเป็น ฟาร์มนะผมเราจะทำฟาร์มกันนะครับ ข้างๆบ้านเราเลยนะผมโอเค อันดับแรกผมขอ craft มาก่อน craft ไม้มา โอเค ผมได้ตัดไม้เยอะมากนะผมก็ อยู่หลังบ้านเราเน่ะหายเกือบหมดแล้วครับโอเคผมก็ไปตัดมานะผมโอเค ทำไมวางไม่ได้วะ โอเค วางมาโอเคก็จะประมาณนี้เดี๋ยว โอเคเล็งไม่ถูก ทำไมมันเล็งยากจังวะโอเคช่างมันเถอะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคต่อมาเลยนะผม รั้วมันทำไงวะเดี๋ยวเราต้องไปหาทุบข้าวทุบอะไรแล้วนะผม โอเค รั้ว จะไปเปิดทำไมล่ะโอเครั้วทำไงรั้วทำไมอ๋อนี่ไง รั้วต้องใช้สติ๊กด้วยนะผม โอเคไหนว่ารั้วโอเค ได้มา21อันน่าจะพอนะครับอ๋อแต่ตอนนี้เราหิวนะผม เอามาเลย กินก่อนยำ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 เรียบร้อยนะผมก็หลอดอาหารเต็มเป็นที่เรียบร้อย อาจจะกระตุกหน่อยนะผมก็ต้องขออภัย ในความไม่สะดวกในการดู Minecraft ด้วยนะผมก็โอเคก็ต้องขอบคุณน้องเจนนะผมที่ทำโปรไฟล์ให้เรานะผมถ้าน้องเขาดูอยู่นะ โอเค เดี๋ยวกระตุก โอเค ประมาณนี้นะผม ต่อมาเลย โอเค เดี๋ยว โอเคเราต้องทุบท็อตตรงนี้ออกครับ เราก็ต้องปักใหม่ เพราะให้ความสว่างนะครับ โอเค แล้วโอเคลืมว่ะเราต้องใช้ที่เปิดปิดด้วยนะผมนี่มันเข้ายากจังวะ โอเคที่เปิดปิดนะผม กดเข้าไปที่เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะผมใช้สติ๊กนะครับ โอเคเดี๋ยว คราฟมาอีก สติ๊ก มา2โอเคแค่นี้ก็น่าจะพอนะผม นี่คือที่เข้าทางเข้าไปฟาร์มของเรานะครับฟาร์มก็ โอ้ อันดับแรกเราก็สร้างฟาร์มเล็กๆก่อนนะผมโอเค ทุบตรงนี้ออก โอเคเร็วๆๆประมาณนี้นะผม แล้วก็ใส่รั้วเปิดปิดเข้าไป นี่ครับผม โอเค เราปักท็อตไว้หน่อย เพื่อให้ความสว่างนะผม เดี๋ยว ตอนมืดมาพวกซอมบี้มันจะมาเยอะนะผมเป็น ปรับโหมดเป็น hard นะผมก็ได้ที่บอกไว้นะผมว่า เราจะเล่นโหมด hard เท่านั้นนะ ไม่ใช่ hardcore นะ โอเคขอถังหน่อยเราจะทำ อะไรวะ ถังน้ำนะครับผมไปตักน้ำมา เพื่อจะมาทำฟาร์มนะครับ ก็ถ้าใครรู้เวอร์ชัน 1.5 มัน อะไรล่ะมันใส่ skin ยังไงก็บอกหน่อยนะครับผมใส่แล้วมันเด้งครับนี่ครับเราตีวัวหมัดเดียวตายครับเป็นไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นอะไร โอเค ตักน้ำมา โอเคเอา ยังไม่ตักให้อีก ตักมาโอเค ถือ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยววิ่งเลย ตรงนี้ทุบมาเราจะเอาต้นข้าวต้นหญ้าอะไรไปด้วยนะครับผม โอเคเร็วๆไม่มีเลยวะ มันต้องทุบจากต้นแบบไหนก็ต้นแบบนี้ไม่ใช่เหรอวะ โอเค ทำไมยังไม่ได้วะ หรือต้นแบบนี้อ๋อต้นแบบนี้ ต้นใหญ่ไม่ได้นะผม โอเค ได้มา1อันเอง2อัน โอเคไล่ทุบไปเรื่อยๆครับผม เราไม่รู้ว่าจะรีบหรือไม่รีบนะผม โอเค ทำไมมันได้น้อยจังวะ นี่ครับ ได้มา2อันเองเหรอ เฮ้ย Minecraft ใจร้ายเกิน ทำไมมันได้น้อยจัง 3 อันเอง โอเค เราจะไล่ทุบกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนอะไรขนาดนั้น โอเค 3 อันก็พอไว้ก่อนนะแล้วกันนะครับ ต้องไปคราฟไอ้ อะไรวะ ฉมวกหรือเปล่า ไม่รู้นะ กด มาเปิดกล่องอีก โอ้ จะคราฟของเนี่ย โอเค ก็เอาเป็นไม้มาก็แล้วกันนะผมก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะ ก็ฟาร์มเล็กๆอยู่หลังบ้านแค่นี้เอง เปิดประตู โอเค เราจะวางน้ำตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาขยายก็ได้ โอเค เราวางน้ำไปครับ ประมาณนี้นะ โอเค ทำฟาร์มเลยเดี๋ยวนี้ เราจะเลี้ยงวัวนะผม ก็ให้รีบทำฟาร์มหน่อย โอเค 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 เนื้อวัว โอเค วางเลย วางเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะผม เดี๋ยวผมขอตัดคลิปได้ไหม ผมจะไปหาเมล็ดข้าวไหม โอเคนะ โอเค ขอตัดคลิปไปนะครับผม ก็จะไปหาเมล็ดข้าวนะ โอเค นี่ครับผมก็มาต่อกันในอันที่แล้วนะ ผมก็มีข่าวร้ายจะมาบอกก็คือไอ้ฟาร์มมันหายนะ ผมก็ได้สร้างมันทดแทนขึ้นมาใหม่นะ ก็อาจจะไม่เหมือนเดิมนะ ผมก็โอเคได้หาเมล็ดข้าวมาเยอะมากนะ ผมไปหาตั้ง 2-3 รอบนะ ก็ยังไม่พอนะ ผมก็เลยต้องมาปลูกใหม่แบบนี้ซ้ำๆนะ ผมก็โอเคตอนนี้มันก็เสร็จสิ้นแล้วนะ ผมก็ บอกว่าจะจบคลิปเลยไหมยังครับผม เราจะทำอะไรต่อนะ ผมก็โอเค เราก็คือเราจะไปฆ่าพวกสัตว์แถวนี้กันนะ ผมก็โอเค แล้วผมก็จะเล่นนอกรอบเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาผง กระดูกของสเกลิตันมาทำ อะไรผงกระดูกนะ ผมก็มาเร่งการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์แล้วนะ ผมก็เฮ้ยหมูวิ่งหนีเลยเราวิ่งมา เฮ้ยมานี่ดิ โอเค อาหารเราก็น่าจะมีเหลือเฟือแล้วครับ เหลือๆแล้วครับผม โอเค เดี๋ยว part หน้าเราก็จะมาทำ อะไรล่ะ มาทำบ้านชั้น2ไหม บ้านชั้น2เอาไหม กินก่อน โอเค เดี๋ยวคราฟบันไดมาก่อนครับ บันไดต้องใช้เยอะครับ โอเค ผมว่าต้องตัดไม้อีกนะนี่ บันไดมา บันได โอเค น่าจะประมาณนี้ก็ 15 อันเหลือๆครับผม เหลือเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ครับ แต่มันเหลือนะครับผม โอเค ที่จริงเราเอาเถาวัลย์ก็ได้นะ แต่ผมไม่รู้นะว่าเถาวัลย์มันเอา มายังไงนะครับ ทุบมันก็ทุบทิ้งไปเฉยๆ โอเค เราต่อตรงนี้มาดิ โอเคนะครับผมก็โอเค ประมาณนี้ก็ตรงนี้ก็ปล่อยโล่งไปเลยนะผมก็ นี่ตรงนี้ โอเค เราจะมาสร้างบ้านชั้น2เป็นหินนะผมก็เอาเป็น part หน้าก็แล้วกันนะ part นี้ก็ทำฟาร์มไปก็ประมาณนี้ก็ ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้นะผม เดี๋ยว ลืม ผมมีฟักทองนะผม ฟักทองก็เพิ่งจะไปขุดมานะผมก็เล่นนอกรอบนะผม 4 อันนะผม ก็ทอดมา 4 อัน โอเค เราจะทำหัวฟักทองนะครับ หัวฟักทองฮาโลวีนนะผมก็ นี่ครับ 4 อัน มาเลย เฟี้ยว โอเค เราจะวางไว้ไหนครับ วางไว้หน้าบ้านแล้วก็ ฟาร์มเราแล้วก็ด้านบนบ้านนะครับ บนอันเนี้ย โอเค หน้าบ้านฟาร์ม โอเค นี่ประมาณนี้นะผม โอเค เดี๋ยว เอ้ยจะ โอ้ตก โอเค ขึ้นไปใหม่ครับ เดี๋ยว โอเค ขึ้นไป เนี่ยครับ วางตรงนี้ครับ ให้พวกซอมบี้มันได้รู้กัน นี่ แล้วอีกอันนึงเราจะเก็บไว้นะ เพื่อสร้างบ้านอันที่2ของเรา ชั้น2ของเรานะผมก็ โอเค ก็สำหรับ part นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะผมก็ โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะผม โคตรเหนื่อยเลยนะ โอเค บ๊ายบาย เพลงอะไรครับ
Bring back the summer.